สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดหมอมุยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระเจ้าเปิดโลกกันนะคะ
ครับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางย้อนรอยถอยหลังมาที่วัดหมอมุยนะครับ เพราะว่าวัดหมอมุยแห่งนี้เราได้เคยมานำเสนอออกไปหลายต่อหลายคลิปเลยนะครับ ในปัจจุบันตอนนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมเยียนสถานที่มากันทุกวันแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าเราก็ ยินดีนะครับ แล้วก็เป็นความภูมิใจที่พวกเราได้นำเสนอและเผยแผ่ออกไปนะครับ สู่สายตาพี่น้องสาธุชนก็เดินทางมาทำบุญกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้น้อมสักการะบูชาหลวงพ่อสมหวังด้วยเนาะ
ครับตอนนี้หลวงพ่อสมหวังสร้างสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คดรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เพียงว่ายกช่อฟ้านะครับ
ค่ะ
เราก็จะพยายามนะครับนำเสนอและเผยแผ่ออกไปให้กับพี่น้องสาธุชนที่ กำลังติดตามอยู่ในช่องนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระบริเวณสถานที่ของวัดนี้โอ้โหแหลมจริงๆเลยนะครับ งามมากเลยนะครับ
งามจริงๆเนาะ
สถานที่สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก บริเวณของวัดนี้ก็มีบ่อปลาขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะที่ทำสังฆทานที่ทำบ่อปลาปล่อยปลา
ก็มีการปล่อยปลาให้อาหารปลานะครับ เพื่อ มาเยี่ยมชมหรือว่าอะไรต่างๆของพี่น้องสาธุชนเนี่ยนะครับถ้ามีเวลาก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดหมอมุ้ยแห่งนี้เอาเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปไหว้พระที่อยู่ในโบสถ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปที่ หลวงพ่อสมหวังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไป เยี่ยมชมที่ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภให้รางวัลใหญ่ๆหลายต่อหลายครั้งที่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ไปเลยดีกว่า
ไปค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปในโบสถ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณภายนอกของโบสถ์วัดหมอมุ้ยแห่งนี้ก่อนนะครับสำหรับโบสถ์นี้สวยงามมากเลยครับบริเวณรอบๆนะครับก็มีต้นกล้วยนะครับเป็นธรรมชาติอย่างที่สวยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ มีโอกาสและมีเวลานะครับลองมาเที่ยวกันสักครั้งนะครับมาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานนะครับมาให้อาหารปลาที่วัดหมอมุ้ยแห่งนี้นะครับแล้วก็ไปไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อสมหวังที่อยู่บริเวณข้างๆตรงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันก่อนนะครับช่วงนี้ไปเลยครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปในโบสถ์กันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นโบสถ์นะครับก็มีบันไดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เราเข้าไปในโบสถ์กันเลยนะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีรูปพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงหน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราเข้าไปไหว้พระขอพรกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาขอพร กับ องค์พระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณโบสถ์ของวัดหมอมุยแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปางเปิดโลกนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่มีความศรัทธา ท่านใดที่มีปัญหาในชีวิตนะครับแล้วก็ขอแนะนำให้ท่านเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ แล้วชีวิตของท่านจะสำเร็จกันนะครับ ครับหลังจากที่อาจารย์หญิงพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระเจ้าเปิดโลกนะครับเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เราก็ได้บุญได้กุศลกันเต็มๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสนะครับเดินทางมาไหว้พระกันที่วัดหมอมุยนะครับมาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ หรือจะทำบุญให้กับปลาโดยการ ซื้ออาหารเลี้ยงปลานะครับแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณหลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อสมหวังนี้เป็นองค์ใหญ่มากเลยครับแล้วก็งดงามที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับเพราะว่าวัดหมอมุยนี้ ก็มีเนื้อที่ของทางวัดทั้งหมดก็โดยประมาณ15ไร่นะครับหลังจากที่พวกเราได้ไปพูดคุยกับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับก็มีเนื้อที่เพียง15ไร่เท่านั้นนะครับ บริเวณสถานที่ของด้านทิศตะวันออกของวัดนี้ก็เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างโดมหลังใหม่ขึ้นนะครับก็อยู่บริเวณด้านหลังหลวงพ่อสมหวังนะครับเพื่อที่จะ นำไว้ใช้ สิ่งประโยชน์ต่างๆต่อไป สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีศรัทธานะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาถ้ามีโอกาสก็มาร่วมบุญกันได้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่หลวงพ่อสมหวังต่อไปเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อสมหวังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าในขณะนี้ ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างที่จะให้แล้วเสร็จโดยเร็ววันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ทางหลวงพ่อสมหวังนี้ก็เกือบ 100% แล้วนะครับก็เหลือแต่เพียงยกช่อฟ้านะครับทั้ง4ช่อนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนที่ หลวงพ่อสมหวังประดิษฐานอยู่นะครับเพราะว่าในปัจจุบันตอนนี้นะครับ แลดูทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์แบบเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เราก็พยายามนะครับที่จะขอเชิญชวนพี่น้องสาธุชนถ้ามีเวลาก็ติดตามกันมาที่วัดหมอมุยแห่งนี้นะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ มาร่วมบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นการทนุบำรุงดูแลรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบไป โดยการที่พวกเราเข้าวัดทำบุญกันนะครับ ครับสำหรับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาอยู่ในชีวิตนะครับ ถ้ามีเวลาก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัด มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาขอโชคขอลาภกันนะครับ สิ่งดีๆ ย่อมเกิดอยู่เสมอนะครับ ขอให้เรามีความศรัทธาเท่านั้นนะครับอ่ะช่วงนี้ ขอพรกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขอพรกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ ไปเยี่ยมชมที่บริเวณองค์หลวงพ่อสมหวังกันนะครับ บริเวณตรงที่ท้าวเวสสุวรรณอยู่นี้ก็มีพระศิวลีนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนชั้นบนนี้ก็เป็นหลวงพ่อสมหวังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นไปชั้นบนกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นบนนะครับ ก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อสมหวังองค์ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อสมหวัง ซึ่งเป็นองค์จำลององค์เล็กที่อยู่บริเวณด้านหน้าฐานนะครับ บริเวณหน้าฐานของหลวงพ่อสมหวังนี้ก็เป็นลักษณะนักษัตร12 ราศีนะครับ สีแดงสีเหลืองทองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ช่วงนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปที่หลวงพ่อสมหวังองค์จำลองเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามากราบน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อสมหวังนะครับ ซึ่งเป็นองค์จำลองที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าฐานชั้นล่างของหลวงพ่อสมหวังองค์ใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยงดงามอย่างมากเลยนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่เลยนะครับ บริเวณชั้นบนตรงนี้นะครับ ในขณะนี้ทางวัดก็ มีการก่อสร้างเกือบจะแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเร่งรีบเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่ของหลวงพ่อสมหวังตรงนี้งดงามอย่างมากเลยนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้สะอาดและเรียบร้อยจริงๆ เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับ เดินทางติดตามกันมาที่วัดหมอมุ้ยแห่งนี้ได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีปัญหาในชีวิต มีความทุกข์มีความลำบากนะครับ เราขอแนะนำเลยว่าถ้ามีเวลาเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อสมหวังกันนะครับ แล้วชีวิตของท่านจะสมหวังแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของหลวงพ่อสมหวังนะครับที่ทางวัดมีการก่อสร้าง เสร็จเกือบสมบูรณ์แบบทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ สถานที่สะอาดเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็จะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็ไปน้อมสักการะบูชาขอพร บางคนก็ไป ก้มศีรษะที่ปลายนิ้วนะครับ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าหลวงพ่อสมหวังนะครับ เพื่อเป็นการไปขอพรกันนะครับ แล้วก็บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นคดรอบๆนะครับ และดูเรียบร้อยดีมากเลยนะครับตอนนี้เกือบจะสมบูรณ์แบบทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเสียงนะครับเวลาพี่น้องประชาชนมากันเยอะๆนะครับ ทางวัดก็จะได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ มีต้นไม้มีอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับทางวัดก็กำลังมีการสร้างโดมหลังใหญ่ขึ้นนะครับในขณะนี้นะครับ ครับนี่ก็คือการจุดประทัดแก้บนกับท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์กับที่นี่นะครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นสถานที่การก่อสร้างโดมหลังใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญกับทางวัดกันนะครับมาสร้างโดมหลังนี้นะครับเพื่อให้แล้วเสร็จโดยเร็ววันนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ ของวัดหมอมุ้ยนะครับ นี่ก็บริเวณสถานที่เป็นธรรมชาติมากเลยครับมีต้นไม้นะครับ ตอนนี้ทางนายช่างกำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับเสียงอาจจะดังจากเครื่องมือไฟฟ้านะครับ บริเวณที่ฐานของหลวงพ่อสมหวังนี้ก็เป็นลักษณะรูปเทวดานะครับมีดอกบัวถือไหทองครับงดงามอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นลักษณะคดที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควรนะครับก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็ได้จากแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดกันนี่แหละนะครับ วัดวารามจะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นรายการบุญทั้งหมดเลยครับเวลาพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาแล้วนะครับ ก็มาทำบุญถวายสังฆทานกันที่บริเวณตรงนี้นะครับ และก็พร้อมทั้งมาไหว้พระต่างๆก็มาที่บริเวณตรงนี้กันเลยนะครับ
เอวเมวะ ปิโตทินังเปตานา สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจัง ตัวนอกสัพพะตัวใน สัพพะตัวใดๆวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ใจอธิษฐานขอพรสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สม ติจีวรา เครื่องสังฆทานนี้ พร้อมผ้าไตรจีวร และปัจจุปัจจัย พร้อมทั้ง
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณบ่อปลานะครับ ก็ให้อาหารปลากันปลาก็ขึ้นมากินอาหารกันอย่างมากมายครับนับเป็นหมื่นๆตัวนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณบ่อทั้งหมดเลยนะครับเนื้อที่ก็ 2-3 ไร่นะครับ
ตัวใหญ่มากเห็นไหมตรงนี้มัน
วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาทำบุญไหว้พระนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเยี่ยมชมที่บริเวณบ่อปลาสวยนะครับ
วันนี้ให้อาหารปลากันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา ให้อาหารปลากันอีกแล้วนะครับโอ้โหปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับอ้าวเพื่อนๆและท่านผู้ชมดูนะครับ เพื่อนๆดูเสร็จเรียบร้อยถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันที่วัดหมอมุ้ยนะครับมาทำบุญไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาให้อาหารปลานะครับ สาเหตุที่มีปลาเยอะก็หมายความว่า พี่น้องประชาชนนำปลามาปล่อยกันนะครับ ปล่อยไปปล่อยมาที่สุดแล้วเป็นแสนๆตัวเลยนะครับ บริเวณบ่อตรงนี้มีเนื้อที่ 2-3 ไร่นะครับปลาไม่พอจะอยู่กันแล้วนะครับ ทางหลวงพ่อท่านเจ้าวาดบอกว่าอยากจะซื้อที่เพิ่มนะครับ เพราะว่าสถานที่ของวัดมีน้อยมากเลยนะครับมีแค่10 กว่าไร่นะครับ ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ กลับมาที่วัดหมอมุยนะครับ อำเภอปลวกแดงนี้วันนี้เรามาแล้วก็รู้สึกว่า ชื่นใจนะครับ เพราะว่าทางวัดนี้มีการพัฒนาการไปได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลายๆอย่างเลยนะครับ
ค่ะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเยอะเลย
เพราะว่ามาคราวนี้ผิดหูผิดตาเลยนะครับ หลังจากที่ พวกเราก็พยายามนำเสนอและเผยแผ่ออกไป ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางติดตามกันมาที่นี่เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงก็จะต้องหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราไปเจอกันที่วัดอื่นต่อไปนะครับ
ค่ะ ขอเชิญพี่ๆน้องๆมาทำบุญที่วัดหมอมุ้ยกันนะคะ
ครับ เพราะว่าสถานที่วัดหมอมุยนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อาจารย์หญิงได้พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป ที่ถวายสังฆทานนะครับ แลดูดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
พระคุณเจ้าก็ใจดีดีนะครับน้ำจิตน้ำใจต้อนรับขับสู้กับญาติโยมนะครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็ทำสังฆทานเรียบร้อยปล่อยปลาไปเรียบร้อย
วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดหมอมุย
ค่ะ
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจเลยวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนู่นเลยนะครับ กลับไปกรุงเทพนะครับ
ค่ะวันนี้เราไม่พูดมากเดี๋ยวเราต้องลำลาพาจากกันก่อนนะคะ
เอางั้นเดี๋ยวเราก็ อำลา พาจากกับท่านผู้ชมตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันอีกนะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ